ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ เข้าสู่ช่องพระใหม่มาแรงนะครับ วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะครับ มาให้ชมกันนะครับ เหรียญแรกจะเป็นอะไรไปดูกันเลยครับ เหรียญแรกนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นไตรมาสห้าเก้าครับรวยรวยรวยนะครับออกปีห้าเก้านะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับของหลวงวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับนะครับ เป็นเหรียญทรงเสมานะครับ ทรงเสมาหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ เป็นรุ่นที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ รุ่นนี้ แล้วไปส่องกล้องกันเลยนะครับ นี่ครับ ความสวยงามนะครับ ตรงสังคตินะครับ จะมีเลขเก้าห้านะครับ นี่ครับ ยันกระหนกข้างๆนะครับ เป็นยันนะครับ ผิวรุ้งนะครับ ผิวออกรุ้งๆครับ นี่ครับ ด้านด้านล่างนะครับ จะเป็น ลายกระหนกนะครับ ตรงฐานหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ พระมงคลสิทธาจารย์นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ปาสาธิโกนะครับ วัดตะโกอยุธยานะครับ นี่ก็จะเป็นลายกระหนกข้างล่างนะครับ ออกผิวรุ้งนะครับ เนื้อองค์นี้ออกผิวรุ้งนะครับ ดูด้านหลังกันเลยนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ครับ จะเป็นยันดวงหลวงพ่อนะครับ ข้างบนก็จะเป็นยันนะครับ อันนี้เป็นยันดวงหลวงพ่อ นี่ครับไก่คู่นะครับ เป็นไก่คู่นะครับ รุ่นไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ เป็นรุ่นที่ นิยมรุ่นหนึ่งครับ ของวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ องค์ต่อไปจะเป็นอะไรไปชมกันเลยครับ องค์ต่อไปนะครับ จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นรวยเจริญสุขนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ เนื้อกระไดทองนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ รุ่นเรือรุ่นรวยเจริญสุขนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ จะเหรียญจะคล้ายๆหลวงพ่อกันนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีไก่นะครับ มีไก่นะครับ รุ่นรวยเจริญสุขเนื้อกระไหลทองนะครับ ด้านข้างนะครับ จะเป็นหลวงพ่อรวยนั่งอาสนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญที่มีความงดงามนะครับ มีลายกระหนกด้านข้างสวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ด้านหลังเป็นยันนะฮะ เดี๋ยวเราไปส่องกันเลยนะครับ นี่นะครับความสวยงามนะครับของเหรียญนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับข้างด้านบนนะเขียนว่าปีห้าเจ็ดนะครับ นี่ครับ เม็ดไข่ปลานะครับ ข้างแล้วก็ลายกระหนกนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับ ปาสาธิโกนะครับ ด้านข้าง นะครับด้านด้านข้างนี้นะครับที่เขียนว่าวัดตะโกนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ หลวงพ่อนั่งอาสนะนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีไก่คู่นะไก่สองตัวนะครับ จะมียันด้านล่างนะคะ อย่างนี้ด้วยนะครับ ด้านบนก็จะเขียนว่ารุ่นรวยเจริญสุขนะครับ จะต่อโค้ดนะครับ นี่ครับ เป็นรูปหยดน้ำนะครับโค้ด เอ่อโค้ดเป็นโค้ดวตกนะครับ วัดตะโกนะครับวตก นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งครับ ที่มีความออกแบบได้สวยงามมากเลยนะครับ ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นชุดนะครับ เป็นชุด นี้เป็นเหรียญจอบนะครับ หลวงพ่อรวยรุ่นอายุวัฒนมงคลนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ ลงยาเขียวแดงนะครับ เหลืองนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ แท้ทันหลวงพ่อเลยนะครับ นี่ครับ ข้างบนครับจะเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อรวยรุ่น รุ่นประธานพรนะครับ รุ่นประธานพรนะครับ ปีห้าหกนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับ ปีห้าหก เป็นเหรียญจอบนะครับ ด้านล่างข้างบนจะเป็นเหรียญกลมครับ ไปส่องกันเลยครับ นี่ครับ เหรียญจอบ เหรียญจอบหลวงพ่อรวยนะครับ เนื้อกระไหลทองลงยานะครับ นี่ครับกระหนกนะครับ ลงยานะครับ ลงยาจะไม่ทับกระหนกนะครับ จะลงยาเป็นระเบียบนะครับ หลวงพ่อรวย นี่ครับ คำว่าหลวงพ่อรวยนะครับ ลงยาจะไม่ทับนะครับ กระหนกด้านข้างนะครับ นี่ครับ เมตตานะครับ หลวงพ่อนะครับ คมชัดนะครับ คมชัด นะครับ รุ่นอายุวัฒนมงคลนะครับ เหรียญจอบมาปีห้าเจ็ดนะครับ ดูด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นไก่นะฮะ ไก่ เขียนว่าวัดตะโกนะครับ จังหวัดอยุธยา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รุ่นอายุวัฒนมงคล เก้าสี่ นะครับ มีนัมเบอร์นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด นะฮะ จะเป็นยันนะด้านบน นี่ครับ องค์ต่อไปนะ องค์ด้านบนนะฮะ เนี่ยรุ่นประธานพรนะ ปีห้าหก นี่ประธานพรหันข้างครับ เป็นเหรียญกลมนะครับ ไปส่องกันเลยนะครับ นี่ครับ ความสวยงามครับ หลวงพ่อจะยิ้มนะครับ เป็นยิ้มหันข้างนะครับ เอ่อ ตรงสังฆตินะครับ จะตอกโค้ดรวยนะครับ ด้านข้างบนเขียนว่าหลวงพ่อรวยนะ วัดตะโกนะครับ อันนี้ออกวัดหัวคุ้งนะครับ ด้านหลังจะเป็นไก่ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับรุ่นประธานพรนะฮะ นี่ก็จะมีเลขนะฮะห้าหกนะครับ นะครับงดงามนะครับข้างบนเป็นยันนะครับ นี่ไก่หลวงพ่อนะครับ นี่ ชุดหลวงพ่อรวยนะครับ องค์ต่อไปจะเป็นอะไรไปดูกันเลยครับ เหรียญต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นรวยทรัพย์แสนล้านนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นรวยทรัพย์แสนล้านนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับออกปีหกหนึ่งนะครับ วัดตะโกนะครับ เนื้ออัปปาก้ารุ่นนี้จะมีความสวยงามมากๆครับลายกระหนกนะครับมีไก่ด้าน ใต้ฐานหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อรวยนั่งเต็มองค์นะครับ พ่อรวยนั่งเต็มองค์เนื้ออัปปาก้านะครับ ด้านหลังนะจะมียันลายยันที่สวยงามครับ นี่ครับรุ่นไตรมาสนะครับ รวยทรัพย์แสนล้านนะครับ เราจะไปส่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ ลายกระหนกด้านข้างนะเม็ดไข่ปลานะลายกระหนก นี่ครับด้านข้าง นั่นจะเป็นไก่หลวงพ่อนะครับ นี่ครับหลวงพ่อนะครับ คมชัดนะครับคมชัด เนี่ยพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะ ลายกระหนกนะครับ ลายกระหนกสวยงามนะครับ ดูด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นยันดวงหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ นี่ มันมีต่อโค้ดรวยด้านบนนะฮะ อันนี้มี number นะครับ เดี๋ยวนี้มี number number นะครับนี่ครับสี่หนึ่งแปดเจ็ดนะฮะสี่หนึ่งแปดเจ็ด ครับ ด้านหลังนะครับ ไตรมาสนะครับรวยทรัพย์แสนล้าน ปีหกหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีลวดลายนะครับความสวยงามมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้เหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญอะไรไปดูกันเลยครับ นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นไข่นะครับที่ระลึกนะครับพระมงคลสิทธาจารย์นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อรวยนะครับห้าธันวาคมนะครับ ห้าธันวาคมครับปีห้าแปด เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นเหรียญนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับหลวงพ่อนะครับครึ่งองค์ครับจะมียันนี่ครับตรงหลวงพ่อนะครับ ด้านข้างหลวงพ่อนะครับจะตอกโค้ดนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไก่นะครับ ไก่ แล้วก็จะเป็นยันนะครับ เดี๋ยวเราไปส่องกันเลยนะครับ แล้วจะเป็นรูปไข่นะครับหลวงพ่อครึ่งองค์ครับ แกะได้คมชัดนะครับนี่ครับเส้นหน้าผากหลวงพ่อนะครับ ยันนะครับ นี่ครับ อันนี้โทษนะครับ เมตตาหลวงพ่อคมชัดนะครับ ดูด้านหลังกันเลยนะครับ หลังนี้จะเป็นไก่นะครับนี่ครับ ที่ระลึกนะครับ พระมงคลสิทธาจารย์ หลวงพ่อรวยนะครับปีห้าแปดนะครับ จะเป็นยันนะครับ เนื้อปากก้านะครับ และรุ่นนี้เป็นที่ระลึกได้เลื่อนขั้นนะครับ จากพระครูสุนทรธรรมานิวิทย์นะครับ เป็นพระมงคลสิทธาจารย์นะครับ จากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวนะครับ วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อรวยปราสาทโกนะครับ วัดตะโกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ